ตอนเย็นเย็น ก็มาให้น้ำทุเรียนกัน คือทุกแลงจ้า มื้อนี้วันที่สิบหก เดือนกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พามาย่างเบิ่งย่างชม สวนทุเรียนตารุต พาย่างเลาะเบิ่งจ้ะ ตอนแลงแลงเราก็ให้น้ำ มื้อละสามสิบนาที ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้ง หน้าดินก็จะแห้งจักหน่อย ให้พอชุ่มชื้นจ้ะ รอบทรงพุ่ม ให้กระจายแหน่ จะได้บ่แห้งคัก ก็จะให้ทุกมื้อเลยค่ะ ยามมื้อแลงนี่ ให้มื้อละสามสิบนาที เป็นอย่างต่ำ หน้าแล้งแล้วอากาศก็ร้อนคักจ้ะ แห้งเร็ว ดินแห้งเร็ว บางต้นเราก็ให้ น้ำ เป็นหัวสปริงเกอร์แบบสองหัว แต่ส่วนมากก็จะให้สองหัว ต้นใหญ่แหน่ก็จะเป็นสามหัว การดูแลให้น้ำของเราก็อาจจะ ทั่วถึงหรือว่าบ่ทั่วถึงบ้าง ก็ต้องได้ย่างเบิ่งตลอดล่ะจ้า ต้นนี้ก็ใหญ่จักหน่อย ก็จะมีหัวสปริงเกอร์สามหัว ต้นนี้ก็คือเอา หญ้า ออกจาก โคนต้นแล้ว พามาเบิ่งย่าง ย่างมาเบิ่งทางนี้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกัน ฝั่งทางนี้เราทันได้ ตัดหญ้าอยู่จ้า ทันมีเวลาเข้าสวนตัดหญ้าอยู่ตารุตก็ได้ ไปขายลอตเตอรี่ช่วยผู้กำลังเว้าอยู่นี่ล่ะ ปกติเลาก็เป็นคนดูแลสวน ผู้ถ่ายคลิปนี่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ งวดนี้ขายยาก เลยให้ตารุตไปขายช่วย หญ้าก็เลยรกจั่งซี้ล่ะค่ะ พามาเบิ่งกัน การให้น้ำ ของสวนเราแต่ละเช้าละแลง ต้นนี้ก็ ลำต้นนี่ขยายดีค่ะพี่น้อง ใบก็ ถือว่าสวย บ่ได้ไปค้าไปขายลอตเตอรี่แล้วก็สิได้มาซอยถอนหญ้า คลุมหน้าดิน เฮ็ดเวียกซอยเลาจ้ะเข้าสวน หยุดอีกสองมื้อสามมื้อ ก็สิเข้าสวนหลังจากวันที่ยี่สิบไปก็สิไป ขายลอตเตอรี่คือเก่า ช่วงว่างเราก็ เข้าสวนจ้า มื้อนี้ก็มาลงคลิปให้ พี่น้อง เบิ่ง บัดเที่ยคิดฮอดกัน ฝากไว้แหน่เด้อจ้า สวนทุเรียนตารุต คอยติดตามคอยเบิ่งแหน่เด้อจ้า เบิ่ง ไปนำกันว่ามันสิได้ผลผลิตตอนใด ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้แหน่จ้า สวนทุเรียนปลูกใหม่ จังหวัดกาฬสินธุ์เราจ้ะ